นี่เว้นวรรคให้ด้วย โอเคไม่ต้องลบยังไม่ต้องลบเนี่ยเดี๋ยวกูขอชี้ก่อน นี่ไงนี่คือ5เท่าของ และนี่คือผลบวกของ แล้วพอเจอผลบวกเนี่ยเราก็ไปดูกลับอ๋อข้างหน้ากลับก็คือจำนวน1ก็อยู่ข้างหน้าของวงเล็บข้างหลังกลับก็คือ13ก็อยู่ข้างหลังของวงเล็บเนี่ยอย่างที่ครูบอกอ่ะมันคือการเปลี่ยนภาษาไทยวรรคต่อวรรคเลย นะ อ่ะโอเค แต่ให้ระวังอย่างหนึ่ง ถ้าเจอคำว่ามากกว่าน้อยกว่าเนี่ยในการสร้างสมการเนี่ย ถ้าเขามาแค่นี้นะไอ้ตรงมากกว่าหรือน้อยกว่ายังไงก็ต้องเป็นการลบ23ไม่มีปัญหาหรอกมันคือเลข23ทีนี้3ใน4ของจำนวน1จริงๆรวบได้นี้เลยนะ3ใน4ของจำนวน1ก็คือเศษ3ส่วน4 x เศษ3ส่วน4 x เป็นยังไงมากกว่าแสดงว่าเศษ3ส่วน4 x มากกว่าต้องเป็นตัวตั้ง โอเค มากกว่าน้อยกว่าเป็นการเปรียบเทียบกันยังไงก็ต้องลบนะ แบบนี้ ก็จบแล้ว โอเคอันนี้เขียนตามบรรยายปกติเลยนะ6เท่าของจำนวนจำนวน1หักออกด้วย25 6เท่าของจำนวนจำนวน1นี่ไง 6x หักออกก็คือลบแล้วก็25อันนี้เรียงตามลำดับเลยนี่ปัญหาเขียนเหมือนกับ the book is on the table น่ะแล้วก็แปลหนังสืออยู่บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มีคำขยายอะไรมันก็ยังไม่มีการสลับที่กันอะไรกัน ข้อ18กับข้อ19มันจะคู่กันอยู่ นะมันจะมีคำว่า มากกว่าน้อยกว่าเนี่ยน้อยกว่ามากกว่าการเปรียบเทียบของสองจำนวนยังไงก็ต้องลบ แล้วข้างหน้าเป็นยังไงเอ่ย1ใน3ของจำนวนจำนวนหนึ่งคือเศษ1ส่วน3 x 1ส่วน3 x เป็นยังไงน้อยกว่าแสดงว่า1ส่วน3 x เป็นตัวตั้งไม่ได้1ส่วน3 x ก็ต้องเป็นตัวลบ14ก็เลยเป็นตัวตั้ง แบบนี้ ข้อ20นี่ง่ายสุดเลย ผลบวกของจำนวน1กับ10เอาไม่อธิบายเยอะแล้วมันก็คือ x บวก10อ่ะโอเค หน้า10จบแล้ว